รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนะครับเครื่องร้อนประกาศเอาจริงกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์โอ้โหยินดีมากครับนะครับสนับสนุนเลยครับนะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันเนี้ยผมคงจะยังไม่มีการติวิพากษ์วิจารณ์อะไรเพราะอย่างที่บอกว่ากระทรวงดิจิทัลนะครับเป็นกระทรวงที่วันนี้นะครับคนที่เข้ามาดูแลก็เป็นคนใหม่ก็ไม่ใช่เป็นคนที่เรียกว่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็นคนพรรคเดิมๆอะไรเดิมๆเนี่ยผมจะตั้งข้อสังเกตแต่วันนี้นะครับกระทรวงนี้นะครับเป็นกระทรวงที่บอกได้เลยครับว่าพรรคเพื่อไทยเข้ามาดูแลและก็เป็นคนใหม่เพราะฉะนั้นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเนี่ยเครื่องร้อนประกาศเอาจริงก็ขอให้ทำการกวาดล้างและเอาจริงเอาจังเพราะผมบอกเลยว่าถ้าวันนี้นะครับ หน่วยงานรัฐเนี่ยประกาศและก็ทำอย่างจริงจังและเอาจริงจังในการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้ยากครับสามารถปราบได้ง่ายก็ต้องเอาใจช่วยนะครับว่าวันนี้ขอให้ทำอย่างจริงจังและผมก็คงจะต้องติดตามผลงานของนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลด้วยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนะครับเครื่องร้อนประกาศเอาจริงนะครับกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเกษตรและสังคมประสิทธิ์จันทร์รวงทองจากพรรคเพื่อไทยนะครับเครื่องร้อนสตาร์ทติดง่ายประกาศนะครับแผนงานที่จะต้องทำในทันทีไล่เลียงไปที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จะสร้างปัญหาไม่รู้จบนะครับได้เวลาถูกเช็คบิลตามด้วยนะครับ fake news และพนันออนไลน์นะครับงานนี้มีหนาวนะครับนายประเสริฐจันทร์รวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนะครับเพื่อเกษตรและสังคมเปิดเผยว่าหลังเข้ารับตำแหน่งพร้อมที่จะหารือกับฝ่ายบริหารของกระทรวงต่อการจัดการกับปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถือเป็นนะครับวาระเร่งด่วนนะครับที่ต้องแก้ปัญหาและปราบปรามถือว่าเป็นเรื่องแรกๆที่จะต้องเข้าไปแก้ไขและป้องกันลำดับถัดมาก็คือข่าวก็คือข่าวข่าวที่เป็นการหลอกลวงหรือว่า fake news หรือการเผยแพร่ข่าวเท็จนะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องป้องกันและปราบปรามรวมทั้งเรื่องของการ พนันออนไลน์ที่จะต้องเข้ามาแก้ไขเพราะสิ่งเหล่านี้คือการมอมเมาประชาชน เรื่องของการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างมากจากขบวนการมิจฉาชีพมองว่าทางกระทรวงได้ทำเรื่องนี้ดีอยู่แล้วแต่ผมจะเข้าไปดูเพิ่มเติมนะครับถึงการยืนยันตัวตนบุคคลและการตรวจสอบ อัตลักษณ์นะครับซึ่งคิดว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นเพราะวันนี้นะครับที่มีการหลอกลวงประชาชนส่วนมากมาจากการยืนยันตัวตนอาจมีข้อที่ต้องแก้ไขเพื่อให้เกิดการรัดกุมยิ่งขึ้น ส่วนนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตของพรรคเพื่อไทยเรื่องนี้ยังไม่มาถึงนะครับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเกษตรและสังคมนายกรัฐมนตรีจึงไม่ได้มอบหมายมาให้แต่ส่วนตัวนะครับเชื่อว่ากระทรวงที่เกี่ยวข้องน่าจะมีกระทรวงการคลังกระทรวงดิจิทัลเพื่อเกษตรและสังคมและกระทรวงพาณิชย์ต้องรอดูก่อนว่านายกรัฐมนตรีมีบัญชาอย่างไรและใครต้องทำบ้างเขากล่าวก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ดีครับกระทรวงนี้ก็คือเป็นการเรียกว่าความเดือดร้อนของประชาชนจริงๆนะครับเรื่องของการเรื่องของการที่ อ่า ของภัยในออนไลน์นะครับในภัยออนไลน์เรื่องของการหลอกลวงในออนไลน์เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เรื่องของการพนันออนไลน์ที่หลายๆคนก็บอกนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับในเมื่อนายประเสริฐจันทร์นวลทองเนี่ยนะครับเป็นรัฐมนตรีใหม่ครับก็ต้องให้โอกาสในการทำงานนะครับว่าดูนะครับและที่สำคัญนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ถ้าเราจะทำเราต้องทำให้มันจริงนะครับทำให้ไม่ได้เพราะว่าการที่จะปราบปรามผมบอกเลยว่ากระทรวงนี้สามารถปราบปรามได้แน่แต่จะปราบปรามจริงหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ สิ่งที่ทำนะครับก็อย่างที่บอกว่าคงจะไม่ต้องมีอะไรพูดครับก็เอามาอัปเดตนะครับว่าวันนี้จะมีการดำเนินการดำเนินการกันยังไงแล้วก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากที่พูดแล้วเนี่ยนะครับจะมีการดำเนินการหรือเปล่านะครับดำเนินการหรือเปล่าเพราะก็อย่างที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยเองมีต้นทุนของการที่ไม่รักษาคำพูดมาอยู่แล้วนะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับแต่ครั้งนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อเข้ามาทำงานนะครับการที่อดีตนะครับมันไม่สามารถลบล้างได้แต่วันนี้มันต้องเอาผลงานนะครับของปัจจุบันเนี่ยนะครับเพื่อจะลบล้างอดีตก็ต้องรอดูนะครับว่าวันนี้นะครับนายประเสริฐจันทร์หลวงทองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยจะสามารถนะครับสร้างผลงานนะครับในกระทรวงของตัวเองได้หรือเปล่าก็คงต้องติดตามครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ